สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะนัทก็จะมา react เพลงของ Treasure นะคะทุกคนเป็นเพลง comeback ของน้องๆนะคะ คือจากที่ห่างหายจากการ comeback มาเป็นเวลา 1 ปีเต็มๆนะคะทุกคนเราก็จะไปดูกันเลยนะคะ ก็คือเพลงจิกจินนั่นเองนะคะทุกคนไปเลยค่ะ
잡힐 듯 잡히지 않는 신기류 같아 넌
โลมา
월화수목금토 일 네 생각에 난 미쳐가
อุ้ยเจอกิยู ซึกิยูหล่อมาก
I'm addicted to your love. I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져 천 천히 네 안 에 잠기고 싶어.
อุ้ยอาซาฮิ
이건 중독이야. I just can't
นี่ค่ะพ่อก็คือพ่อ
난 너를 향해 답은 전부 all in.
อุ้ยยอนซอกโคตรเทเลย
You're the one 기다려왔어. 바라볼수록 아름다워.
ว้าวเฮียดาวโอ้
두 눈이 멀어도 너에게로 직진 직진 너에게로 직진
โอ้ยว้าวโยชิโอ้ยแล้วก็โอ้โอ้ยเซตนี้สวยมากเซตนี้สวยมาก
난 여느 겠지와는 다른 곧 뛰지 않는
โยชิผมแดงคือตายไปเลยว้าว
정해져 어쩔 수 없잖아.
เฮ้ยโอ้ยโยซักเทมาจูลูก
깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어. 이건 중독이야. I just can't get enough. 난 너를 향해 달린 전부 all in 헤어날 수 없는
โอ้ โยชิผมแดงคือตายโอ้ยโดโอ้ยหมูหวานลูกโตมาก
너에게로 직진
โอ้น่าจีวุ่นได้มะโอ้มาชิโฮโอ้โอ้โอ้อย่าโอ้ล่ออะโอ้ยโคตรเท่อะโอ้ยแล้วจ้อยโยชิผมแดงคือได้มาก
너에게로 직진.
โอ้ย <laughs> จิกจิน โคตรเท่ทุกคน จบไปแล้วนะคะกับเพลงจิกจินนะคะทุกคน มันได้มากทุกคนแบบ น้องคือโตแบบโตมาก โยชิดีมาก โยชิผมแดงดีมากทุกคนได้ มันเขินอยากดูอีกนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกนะคะทุกคนก็ จบไปแล้วนะคะทุกคนครับเพลงจิกจินก็คือ พูดได้คำเดียวว่าดีดีมากก็คือทุกคนโตมาก แล้วก็โยชิก็คือหล่อมาก เจ้าอูคืออยู่ในใจเสมอนะจ๊ะแล้วโอ้ยทุกคนมันดีอ่ะก็ จบไปแล้วนะคะทุกคนไม่มีอะไรเลยก็แค่มา react ดูไปพร้อมๆกันกับทุกคนเฉยๆนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนส่วน น่าจะ react ที่อยู่ใน chapter 1 ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นเพลงก็คือจะ react แยกนะคะทุกคนก็ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย